สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องโฉมหน้าสองลูกสาวครูสลาทายาทสุดหวงคงไม่มีใครไม่รู้จักครูสลาคุณวุฒิหรือนามปากกาพินพานทองศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งนักประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานและหมอลำโปรดิวเซอร์เพลงและนักร้องเพลงลูกทุ่งชายไทยจากภาคอีสานในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์อดีตรับราชการครูและต้องบอกว่าน้อยคนจะเคยเห็นวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้าสองลูกสาวครูสลาทายาทสุดหวงที่ไม่เคยออกสื่อหน้าตาดีไม่ธรรมดาโดยครูสลามีลูกสาวสุดรักสุดหวงนั่นก็คือน้องข้าวขวัญคุณวุฒิและแพรวาคุณวุฒิโดยเมื่อปี ห้าเก้า แพรวาคุณวุฒิจบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยเกียรตินิยมอันดับสองส่วนพี่สาวข้าวขวัญคุณวุฒิก็จบจากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งและตอนนี้ก็กำลังศึกษาปริญญาโทต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งในฐานะคนเป็นพ่อก็คงรู้สึกภูมิใจและดีใจที่บุตรหมั่นเพียรหาความรู้การศึกษาเห็นบุตรประสบความสำเร็จแบบนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกระแสข่าวขอบคุณครับ